อนรับชม อย่าลืมกดติดตาม และกดกระดิ่ง เพื่อที่จะได้ไม่พลาดชม คลิปใหม่ๆด้วยนะคะ ทำนายฝันหากว่าท่านฝันว่าได้เต้นรำให้ระวังจะมีเคราะห์ทำให้ชีวิตของท่านเกิดความยากลำบากท่านควรหาเวลาไปทำบุญทำทานปล่อยนกปล่อยปลาเพื่อจะได้ช่วยผ่อนหนักให้กลายเป็นเบาสำหรับเลขนำโชคในระยะนี้ท่านไม่ควรเสี่ยงเพราะอาจมีโอกาสที่จะเสียมากกว่าได้ หากว่าท่านไม่รู้ว่าตัวท่านเองเกิดลัคนาราศีอะไรกันแน่ท่านสามารถแอดไลน์ที่ขึ้นอยู่บนหน้าจอหรือกดเข้าไปดูใต้คลิปวิดีโอเพื่อให้ทีมงานของเราหาลัคนาราศีให้ท่านฟรีสุดท้ายนี้ขอให้ท่านจงมีแต่ความสุขคิดหวังสิ่งใดก็ขอให้สมหวังดังตั้งใจทุกประการและอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆด้วยนะคะ